สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ว่าแล้วทำไมรอดยาก เส้นทางการเงินดีเจแมนใบเตย ตกใจเจ้าของ FOREX-3D โอนให้เยอะมาก ดีเอสไอ ออกหมายเรียกดีเจแมนใบเตยเข้ารับทราบ 3 ข้อหา คดีแชร์ลูกโซ่ FOREX-3D 15 กันยายนนี้ หลังพบเส้นทางการเงินเอี่ยวชัด มีเงินเข้าไม่น้อยกว่า 10 ล้านระบุ หากไม่มาตามหมายเรียกพร้อมออกหมายจับทั้งนี้หากมั่นใจว่าสามารถตอบในสิ่งที่พนักงานสอบสวนตั้งประเด็นไว้ได้ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเขา คณะพนักงานสอบสวนพร้อมให้ความยุติธรรม ร้อยตำรวจเอกวิษณุเผยถึงพฤติการและความสัมพันธ์ของดีเจแมนใบเตยต่อผู้บริหารบริษัท FOREX-3D ว่าตามที่ปรากฏความสัมพันธ์ว่าทั้งคู่เคยไปรับประทานอาหารร่วมกัน ออกงานกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ล้วนนำมาใช้พิจารณาได้ แต่ที่สำคัญคือเส้นทางการเงินที่เห็นชัดเจน โดยพบว่ามีเงินเข้าหลักหลายล้านไม่น้อยกว่า 10 ล้านบาท ซึ่งทั้ง 4 คนนี้ล้วนโดนข้อหาเดียวกัน แต่แค่โดนในลักษณะที่พฤติการแตกต่างกัน เนื่องจากบางคนทำหน้าที่เป็นแม่ข่ายแม่ทีม บางคนรับหน้าที่เป็นผู้ร่วมลงทุน แต่การเป็นดาราเป็นผู้มีชื่อเสียงนั้น พฤติกรรมจะขยายวงกว้างได้มากกว่า เพราะถ้าเป็นดาราแล้วชักชวนให้เกิดการลงทุน ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็จะมากตามไปด้วย ส่วนอีก2คนนั้นในสำนวนอัยการมองว่าทำหน้าที่เป็นแม่ทีม ทั้งนี้ในฐานะคณะทำงานในบรรดาผู้กระทำความผิดทั้งหมด ที่จะถูกออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาหลังจากนี้ ตนกับทีมก็มีหน้าที่ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนว่าพฤติการใดคือเส้นแบ่งระหว่างแม่ทีมกับผู้เสียหายเพื่อตอบข้อสงสัยกับสังคมให้ได้ สำหรับผู้ต้องหากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ 3 ที่ DSI จะดำเนินคดี ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการดำเนินคดีไปแล้ว 2 กลุ่ม กลุ่มแรกมีนายอภิรักษ์โกธิผู้บริหารสูงสุด พร้อมกับพวกรวมเป็น 4 คน ปัจจุบันควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำ กลุ่มที่ 2 ดำเนินคดีกับผู้ต้องหา 21 คน ในจำนวนนั้นมีนางสาวสาวิกาชัยเดชหรือพิงกี้ดาราสาวชื่อดัง มารดาและพี่ชายรวมอยู่ด้วยท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ